โลมาคำ่ำน้ำดื่มสะอาดเพื่อสุขภาพน้ำดื่มเล้าที่ได้มาตรฐานระดับสากล ISO เศาสองพันที่มึงก็ไปห้าุกลุ่มขเขาตัดไม้ก็ได้ไม่อย่างก,ก็ได้แต่มึงต้องรายงานมาเจอเอา,ามาเอา,ามามาป้าเอินมาบ้านขณะนี้มีกระเทยน้อยแบมบมาจากป้าโกตรชอบโดน หยุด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 ,ยดพลอยตัดมาใส่ไหมนี่ตัดมาแต่ผู้ศูนย์บุญเยอะมืดังไพ่เอามาโก้ยมึงก่อนไม่ไหมหงห้ามมันนี่บัเนาะเสวนานำพบาลน,นี่ก็พูดนหนึ่งฮู้ว่คำสั่งเลขที่สิบห้าทับนอญอมีหูห้ามตัดไม่ถอนส่งอ,อ่ทุกชนิดแล้วมันเกล,ลือหรือกระพื้นดังไพ่เฮามันมีเกลือเด็กกูวองฟังกงืซื้อเอาไป แล้วพ่อบ้านบอกกระเคยนอตัดไม้อ่ะมันตัดไม้ฟื้นจะซื้อมาเอาวะเฮ้ยเฮ้ยแอวกูโอ้ยบักโง่เอ้ยเอาวอพ่อบ้านเอาวอตัวแบตเต็มมาด้วยจะไปซู้เรื่องจูดินพายนี่อ๋อไปไปบัก่อนพอครอบจือลุงลุงทั้งสองที่เฮตุเธอปลาไม้ล่ายังคงอยู่ประชาสดาล่ายังต้องการคนบนลุงสองคนนี่แหละ Đồng ơi, đồng ơi, nào phố bạn đồng phải thằng đây Phải thằng nào bùn Thằng nào là thằng đây Anh là thằng nào Anh là thằng lắm Ngô tài cái đó đi chắc Bác này nói này quân tin cu Tôi bác tài Ba này nói này Cô tập cho cờ mừng cho bác uh. Oh, sợ đi, Sẻo oh. ơi spy đi, Mr. Dung oh, Nhạc mà cái đấy, mọi lại Sẻo ơi โอ้ยก oh, ินน้ำกินไ้ำก้อนกินน้ำกินไ้ำก้อนใช่เอ้ยียกเจอเอ้ยเย็นอะไรด้วยว่าแต่มาไก่กระดากระโดดสิมาอ่ะเพื่อโอ้ยมายามเชียวเลยนะยันเชียวตายเลยยังเลยกูไม่ตายไงไงกูเป็นคนหนังยาบเออทำนะเชียวเอ้ยเฮาเลยอยู่ลาวหลายบีอะไรเลยหนับหมดหายมาบนบ่เบนนะเชียวเ้ยเดี๋ยวกูชดเฮ้ยมีเยอะนี่หมดละหนึ่งหนึ่ง สองเออบ้าละสามบนละสี่อ้ขอบใจหลายเชีวเอ้ยมีงานเท่าแล้วมีงานเข้าแล้วมาปลามาป้าอโอ้ให้ตัวตายงมาเียเด้อเาลาก่อนเชียวเด้อตัวขาวหยักเียเด้อกโอเคโอเคตอนนี้สิ้นและม้แอบเล่นไพ่ยุ่ป้าขี้แถวแคมบ้านขอกำลังมาป้าสามดนโอเคโอเคกำลังไป จิงชองกูจับกูก็จับเปิดจิงชองกองแอดกูกินวู้สัตว์จิงแอดกูบ่จับจับพ่อ,อจิงแอดกูบ่จับกูกินพ่องเป็นก็จริงบก่กินเอากินเอาจิงแอดไพสิจับกูบ,กกจบก่จับกูก็บ่จับกูนี่จับ จับบ้าบุจึงเ็ดจับมึงฮัน บ้าคนกล่อยนั่นเป็นยยว่างว่าสูสีรอดไปได้สุดท้ายพ่อบ้านกับพาดอีตามเคย โอ้สบายดีเจ้าเลยสบายดีสบายดีเฮาหน้าโดวีนีิงามเนาะเจ้าเนาะโอ้ยขัาได้น้องบุษบามาขี้เสื้อปีหน้าหน้าแห้งงามกว่านี้โอ้ยแดงว่าเจียวโอ้ยเล็กตัวช้อนเฮามือนั่นเฮาเบาได้แล้วได้เจียวโอ้เก่งแท่เนาะมึงเก่งแท้เฮาอะไรกินข้าวกับปลาทุกมือได้มันมีโอเมก้าสามได้เจียวเอ้ยโอ้ยมึงอยากขี้โมอเูอร์คุชเคทให้มึงอ่านได้ใส่นี่คุิเคนให้มึงอ่านลองเบิังนี่เด้อเอออ้าว Chị thưa nưng, chị thưa xóng, chị thưa xám, sau mười lẻo là chị ít đấy Chiều ơi Mình phải vừa phẳng đâu Phải nhăn bạn chị dạ ơi ừ.